สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ ก็ให้ใช้ไพ่ Vision นะคะในการอ่านเนาะวันนี้เดี๋ยวเรามาสับไพ่นะคะ ตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็อ่านเป็นเรื่องราวเหมือนเดิมดูซิว่า ตอนนี้จะเป็นเรื่องราวของใครประมาณไหนนะคะ แล้วก็คืนนี้เนาะถ้าใครดูคลิปในวันนี้นะคะ คืนนี้นะคะจะมีไลฟ์เปิดไพ่ฟรีนะคะที่เพจ Facebook นะคะ ไปรมานะคะ Materialgirls Tarot นะคะ ก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะคะ ดูสิอืม ตัวเขารู้สึกว่า ให้ขอไพ่ เปิดมาปุ๊บขอไพ่เพิ่มเลย อ่ะโอเค ตัวเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้เลยในความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้นะคะ ทุกอย่างมันดูรัดตัวเขาไปหมด มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะ make a move ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงนั่นนี่นะ แต่เขารู้สึกว่าพอเขาจะก้าวมาหาคุณน่ะ เขาก็ถูกงานดึงไว้ พอเขาจะก้าวมาหาคุณ เขาก็ถูกเพื่อนดึงไว้ พอเขาจะก้าวมาหาคุณ เขาก็ถูกนั่นถูกนี่ดึงไว้ ดึงไว้ ดึงไว้ เขารู้สึกเหมือนกับ ทำไมอะไรอะไรก็ไม่เป็นใจเลย ที่แบบ จะให้เขาก้าวไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณน่ะ ทำไมต้องมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาขัดขวางตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ energy ฝั่งเขาเป็นคนธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ก็ได้นะคะ คราวนี้เนี่ย ในฝั่งของคุณน่ะ คุณรู้สึกเหมือนหมดหวัง ใช้คำว่าสิ้นหวังแล้วกัน แบบหมดหวังจริงๆ คือสิ้นหวังแล้วอะไรเงี้ย ไม่หวังอีกแล้วในความสัมพันธ์นี้ เพราะคุณรู้สึกว่า คือไพ่ The World อะ เหมือน เหมือนคนที่บอกตัวเองว่า หมายถึงว่าตัวคุณอะนะ คุยกับตัวเองบอกตัวเองว่า ควรจะ move on ควรจะจบเรื่องนี้ได้ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย มันไม่ควรจะยาวหรือว่าลากนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย อืม คุณอยู่ในช่วงที่เหมือนกับปลอบใจตัวเอง แล้วก็บอกตัวเองให้ยอมรับความจริงว่า เออ เลิกหวังกับความสัมพันธ์นี้สักทีเหอะ พอสักทีเหอะ อะไรเงี้ยค่ะ เค้กนึกถึงคน เอิ่ม ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ ธนู เมถุน กรกฎ มีน พฤษภ บางคนนะ บางคนเมษ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอะโสดมานาน โสดมานานจริงๆ ใช้คำว่าโสดมานานเลยแหละ ใช้สถานะคำว่าซิงเกิลอะค่ะ มานานแบบเป็นปีๆเลยแหละ ใช่ เขาเป็นคนที่เลือกมาก เลือกมาก เลือกเยอะจริงๆ เป็นคนสเปคสูง แต่คราวเนี้ย คือมันเหมือนกับเขาไม่คิดด้วยซ้ำว่าเขาจะเจอคุณ แล้วก็ เขาไม่คิดด้วยว่าคนอย่างคุณอะมีตัวตนบนโลกนี้ด้วย แบบยังมีเหลืออยู่อีกเหรอคนแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกนั้นนะ แล้วก็ ตัวเขาอะเอ่อ เหมือนกับ พอโสดมานานแล้วก็ทำตัวไม่ถูกอะเวลาที่ชอบใครจริงๆจังๆหรือว่าอยากจะเป็นแฟนน่ะเข้าใจว่าแล้วก็มีความลังเลในใจลึกๆด้วยว่าอืมจะมีแฟนดีไหมหรือจะโสดต่อไปเพราะว่าเอาจริงๆโสดก็ดีสบายใจมีตังค์ใช้งานก็ดีนั่นนี่คือทุกอย่างดีหมดคิดออกปะเออไพ่เก้าเหรียญน่ะคราวนี้ในในในฝั่งคุณนะคะ ตัวคุณน่ะเอาจริงๆนะเคไม่รู้ว่าชีวิตคุณเกิดอะไรขึ้นมาก่อนหน้านี้แต่ว่าตามไพ่ฝั่งคุณน่ะช่วงเวลาที่คุณได้เจอเขาอ่ะ คุณก็รู้สึกว่า คือ คนคนนี้เป็นคนที่โอเคสำหรับคุณโอเคคือดีมากอาจจะใช้คำว่าดีมากเลยแหละนั่นนี่ตรงสเปคหรืออาจจะไม่ตรงสเปคทั้งหมดแต่อะไรเงี้ยแต่ คุณไม่มีข้อติกับเขาเท่าไหร่คือเต็มสิบคุณให้เขาเก้าอะไรเงี้ยค่ะแต่มันมีหนึ่งคะแนนที่หายไปอ่ะมันมันเป็นอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับเขาแต่เป็นเกี่ยวกับตัวคุณซึ่งคุณอาจจะเพิ่งอกหักมาหรือเปล่าหรือคุณไม่พร้อมที่จะมีแฟนหรือเขามี condition อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า เออเขาดูดีเกินไปเขาคงไม่เหมาะกับคุณหรือคุณไม่เหมาะกับเขาอะไรเงี้ยมันมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเริ่มความสัมพันธ์กับคนคนนี้ อืม อาจจะเพราะว่าคุณเพิ่งเลิกกับแฟนมาหรืออะไรอย่างนี้ด้วยแล้วไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยค่ะแต่มันเป็นจังหวะที่ได้รู้จักแล้วก็ได้เจอกันพอดี ช่วงช่วงหนึ่งช่วงแรกๆอะไรเงี้ยนะ คราวนี้ พอได้ทำความรู้จักกันนะคะ อย่างที่เค้กบอกว่าเขาอะมีความลังเลอยู่ในใจนะ ว่าเอาไงดีวะอ่ะอย่างถ้าถ้ามองอะคนยืนอยู่บนเนี้ยคือจะโดดหรือไม่โดดดีอะไรจะโดดลงมาจากหอคอยหรือไม่โดดดีคือเอาไงดีวะเอาไงดีอะไรเงี้ยอืม เพราะ สิ่งที่เขาเห็นในตัวคุณอะค่ะ มันคือ Four of Wands เหมือนเขาเจอคนที่ใช่อะ ทั้งที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะเจอ ไม่คิดว่าจะเจอคนแบบนี้ยังเหลือคนแบบนี้อยู่บนโลกอีกเหรอเฮ้ยยังมีมีคนเนี้ยเกิดขึ้นจริงๆเหรอวะในโลกเนี้ยอะไรเงี้ยแบบ เขารู้สึกว่าการเจอคุณมัน Amazing มากแบบ มันทำให้เขารู้สึก เซอร์ไพรส์ มันไม่เชิงแบบเซอร์ไพรส์แต่มันแบบมันแปลกใจมันประหลาดใจว่า คนที่ใช่มันมีอยู่จริงจริงๆหรอแล้วก็อยู่ใกล้ตัวขนาดนี้เลยเหรอหมายถึงว่าคุณอยู่ตรงหน้าเขาแล้วอะ คิดออกไหมแบบเฮ้ยเจอแล้วอะอย่างเงี้ยอืม มันก็เลยมีความกล้าๆกลัวๆว่า เอาไงดี ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันชัดเจนแล้วก็มั่นคงอะค่ะ ดังนั้นเคไม่รู้ว่าตอนที่คุณเห็นเขาตอนแรกที่เป็นตอนไพ่เก้าเหรียญน่ะ คุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า หรือมองว่าเขาอาจจะมีคนเข้าหาเยอะคุยเยอะคุณเลยไม่อยากจะเข้าไปคุยกับเขาเท่าไหร่เพราะเพราะคุณสิ่งที่คุณต้องการน่ะคือคนที่จะมาคอมมิตกับคุณเป็นแฟนคุณแล้วคบแล้วสร้างอนาคตไปด้วยกันแล้วไปแต่งงานหรืออะไรเงี้ย คุณต้องการครอบครัว คุณต้องการอะไรที่ที่มันชัดเจนแล้วมันก็มั่นคง ดังนั้นอ่ะเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าคือมุมมองที่คุณมองเขามันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณน่ะไม่อยากจะสานสัมพันธ์กับเขาจริงจังหรือไม่อยากจะแบบก้าวเข้าไปคุยอะไรเงี้ยเพราะรู้สึก ในมุมมองคุณนะเครู้สึกว่าเวลาคุณมองเขาแล้วทุกอย่างมันดูยากอะเออเขาดูเป็นคนที่ยากที่จะแบบทำให้ประทับใจเขาดูเป็นคนที่แบบเอาใจยากดูเป็นคนแบบเรื่องเยอะเรื่องมากมาตรฐานก็สูงแล้วคุณรู้สึกแบบเออมันดูเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คราวเนี้ยคือคนเรามักจะดึงดูดคนที่คนที่คนที่คล้ายๆกันอ่ะขอใช้คำนี้แล้วกัน ตัวคุณเองอะค่ะ มองว่าเขาเป็นคนมาตรฐานสูงใช่ไหมเอาจริงๆตัวคุณก็มาตรฐานสูงนะ ถ้าถ้าคุณต้องการสี่ไม้เนาะ four of wands แบบเนี้ย นั่นหมายความว่ามาตรฐานคุณน่ะก็คือต้องการคนที่พร้อมในระดับหนึ่งถูกไหมที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์ปุ๊บนั่นเราก็จะวางอนาคตนั่นนี่แต่ว่าคุณก็ต้องการคนที่ perfect ในระดับหนึ่งเหมือนกันเนี่ยเป็นเหตุผลที่ว่าจังหวะชีวิตของคนสองคนมันมาชนกันพอดีอะค่ะ อืม <laughs> เขาอะถึงเขาจะลังเลนะนั่นนี่เนี่ยนั่งมองพระจันทร์แล้วคิดเนี่ย คือถึงจะลังเลหรือ เอ่อเขาเรียกอะไรนะโดดหรือไม่โดดดีเนาะตอนแรกอะสิ่งที่มันชัดขึ้นมา คือคนคนเนี้ยเมื่อก่อนอาจจะใจแข็งเป็นหินน่ะ แต่ตอนเนี้ย ใจเขามีแต่น้ำ <laughs> คือแบบเครู้สึกว่าเขาชอบคุณมาก เขาหลง หลง หลงรักคุณน่ะ คุณคุณตกเขาไปเต็มๆเลยอะ <laughs> เขารู้สึกเหมือนเขาโดนตกอ่ะเอ่อโดยเฉพาะเวลาที่คุณยิ้ม หรือเวลาที่เขาดูรูปคุณ เวลาที่เขาแบบ เขาส่องคุณออนไลน์อะไรเงี้ย เครู้สึกว่าเขายิ้มอยู่คนเดียว เขาเขาชอบคุณอะ ชอบแบบ ตกหลุมรักอะค่ะ มากๆเออแค่อ่านไพ่ไปเคก็ยิ้มไป เนี่ย คนคนนี้นั่งมองพระจันทร์แล้วแบบมีความสุขมากอะไรอย่างเงี้ย เครู้สึกว่าเขาจินตนาการความน่ารักของคุณไว้เยอะเหมือนกันนะ ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม ในขณะที่ตัวคุณน่ะ ในขณะที่ตัวคุณเหมือนกับ ไม่ไม่ได้จะบล็อกเขาออกไป แต่ก็ไม่ได้จะพยายามทำอะไรมากกว่านี้ เพราะเหมือนเหมือนคุณเองก็อยู่ในจุดที่ก็รออยู่ว่าเขาจะทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ หมายถึงว่า คุณรอดูการกระทำอ่ะ เพราะเค้กรู้สึก <laughs> เค้กรู้สึกเหมือนกับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่รออะไรอยู่หรือเปล่า เหมือนต่างคนต่างรอหรือลองใจกันอยู่ว่าเอ๊ะฝ่ายจะ take action อะไรอะไรเงี้ย ทั้งคู่นะเป็นเหมือนกันเลย อ่า แต่เค้กรู้สึกว่าถ้าเมื่อก่อนคุณเคยคลั่งรักเขา <laughs> ตอนนี้คนที่คลั่งรักอะเป็นฝ่ายเขานะ แต่คุณอาจจะไม่รู้แค่นั้นเอง <laughs> เขาอะ ดูภายนอกอะค่ะอ่าเพิ่มเติมนะ ฝั่งเขาอาจจะมีธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนูอะไรเงี้ย คือ เขาดูภายนอกเขาดูมั่นใจ เขาดูมีเสน่ห์ เขาดูนั่นดูนี่อะไรเงี้ยเนาะ อืม แต่เอาจริงๆนะ <laughs> ภายในอ่ะ เขาเรียกอะไร ดูภายนอกแล้วดูเป็นเสือ ดูเป็นสิงโตอ่ะ แต่จริงๆภายในใจเป็นลูกแมวเหมียวอะแบบเงี้ยวเงี้ยว <laughs> ในขณะที่ตัวคุณอ่ะ เอาจริงๆนะคุณนิ่งมากนะคะ ทั้งบนสื่อโซเชียลช่วงนี้อะไรเงี้ย ไม่ได้โพสอะไรหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้อัปเดตอะไรเลยอะไรเงี้ย คุณดูเขาอ่านคุณไม่ออก อ่านเกมคุณไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ในขณะที่ตัวคุณเองอ่ะ คุณก็มองเขาจากที่ไกลๆอ่ะ คุณก็รู้สึกว่า เออ เขาก็ เขาก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ คือดูดีมีเสน่ห์ ดูมีคนเข้าหา เขาคงมีความสุข แฮปปี้ดีกับชีวิตเขานั่นนี่อะไรเงี้ย เครู้สึกว่าคุณสองคนน่ะ ดึงเชิงกันอยู่ ในชีวิตจริงหมายถึงว่าในโลก ทรี ดี อ่ะ อาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากในช่วง ช่วงนี้ ช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ย หรือในช่วงหนึ่งเดือน ช่วงแบบแก็บประมาณ ยี่สิบ กว่าวันอะไรเงี้ย เอ่อ แต่ แต่ในทางโลก ทรี ดี เอ้ย โลก ไฟว์ ดี อะค่ะ โลก โลกแบบจิตวิญญาณ โลกความรู้สึก instinct สัญชาตญาณอะไรเงี้ย คุณกับเขาอะรู้สึกถึงกัน บางอย่าง อธิบายไม่ถูก แค่อธิบายไม่ถูก แต่ว่ามันมีบางอย่างอะไรเงี้ย ที่ ที่แบบ ลองเชิงกัน <laughs> อืม ตัวเขาไม่กล้าที่จะทำอะไรมากในตอนนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อ ไม่อยากทำให้น้ำขุ่น ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขาก็ตาม หรือเคยมีปากเสียงกัน หรือเคยมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน หรือใดๆก็ตาม เขาอะไม่รู้เลยว่าตอนนี้คุณยังจำเรื่องนั้นได้อยู่หรือเปล่า คุณยังโกรธเขาอยู่ไหม หรือว่ามีอะไรที่คุณ ติดค้างอยู่ในใจหรือเปล่าเกี่ยวกับเขาอะไรเงี้ย ดังนั้นน่ะ ถ้าเขาก้าวเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้า มันอาจจะพลาดพลั้งแล้วทะเลาะกับคุณได้อะไรเงี้ย ซึ่งเขาจะทำให้ตัวเองเสียคะแนน เขาก็จะไม่ทำนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าเวลามองไปที่เขาอ่ะ ก็ยังเห็นเหมือนเดิมอ่ะ ความหมายคือเห็นเหมือนเดิมคือเห็นความไม่มั่นคง เห็นความไม่รู้ว่าเขารู้สึกอะไรกันแน่ เห็นความแบบ หมดหวังสิ้นหวังอย่างที่บอกในตอนแรกอะว่าตัวคุณน่ะรู้สึกว่า อืม คิดไม่ออกหรอกว่า คิดไม่ออกเลยว่า เออกับคนเนี้ย มันจะเป็นไปได้ยังไง ดูเป็นไปได้ยากอะ่ะ ก็ก็อืมทำใจไปเรื่อยๆอ่ะก็ก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเอาจริงๆตัวคุณคิดคิดบอกตัวเองมาตั้งแต่ช่วงต้นที่อ่านไพ่แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ควรจะนานขนาดนี้ด้วยซ้ำแต่มันดันนาน คนที่เหมือนกับเรารู้สึกว่าอาจจะแค่ผ่านมาแป๊บๆแล้วก็หายไป อ้าวผ่านไปเป็นปีๆเฮ้ยคนนี้ยังไม่หายไปจากชีวิตเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยอืม ตัวเขาอะมีการคิดมีการจินตนาการแล้วก็มีการวางแผนนะคะว่าเอ่อกับคุณน่ะเขาอยากจะพาไปทำอะไร อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แบบไหน ไปในทิศทางไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย อยากจะ cooperate อะอยากจะร่วมมือกันกับคุณสร้างความสัมพันธ์นี้ให้มันแบบมั่นคงอะค่ะ อืม ในขณะที่ตัวคุณเองอะคุณก็คิดนะว่า เนี่ยเห็นไหมในใจลึกๆอะตัวคุณเองก็รู้สึกว่า ถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนกันนะเอ้ยหนึ่งเลยนะ ลูกต้องหน้าตาดีแน่เลยสองเราสองคนต้องแบบเก็บตังค์ได้เยอะมากแน่เราต้องเป็นคู่ที่แบบช่วยกันหาเงินได้เยอะ เพราะคุณเก่งอย่างนี้เขาเก่งอย่างนั้น เมื่อเอาความสัมพันธ์มันมารวมกันเอาความสามารถมารวมกันมันจะสร้างเงินได้เยอะสร้างความมั่นคงสร้าง เนี่ยต่างคนต่างคิดอยู่ในหัวตัวเองอะคิดถึงแต่การสร้างความมั่นคงการร่วมมือกันค่ะอืม เห็นไหมว่าความคิดมันตรงกัน เขาเรียกว่า เนี่ย จิตจิตมันเท่ากันแล้ว เขาเรียกอะไรนะอ่าศีลเสมอกันแล้ว เหลือแค่ในโลกแห่งความเป็นจริงอะคุณจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า คุณจะ make a move พร้อมกันหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แค่นั้นเอง <laughs> ตัวเขาเค้กขอโทษนะ คือ energy เค้กแบบ high มากนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเนี่ยแปดถึงสิบเอ็ด สิงหาเนาะที่เค้กกำลังอัดคลิปเนี้ยมันเป็นช่วงที่ที่อารมณ์เค้กมันจะไม่นิ่งนะคะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่ามีดาวมีดาวจันทร์มีนนะคะ ดังนั้นนะมันก็จะ sensitive มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะฝั่งเขาอะ Seven of Cups เนี่ยค่ะด้วยความที่ เวลาที่ตัวเขาอะไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงเรื่องคุณดีอะเขาจะพยายามเอาตัวเองไปทำงานไปโฟกัสเรื่องนั้นไปโฟกัสเรื่องนี้บางครั้งเขาก็แบบมีไปปาร์ตี้บ้างไปหาเพื่อนบ้างไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะเอาเอาเอาหัวใจตัวเองเนี่ยเก็บใส่กล่องไว้ เพราะเหมือน ตรงเนี้ยที่เขาออกจากบ้านไปด้วยมีแค่เจ็ดถ้วย แต่เห็นไหมว่าตอนแรกมันมีแปดถ้วยนะในฝั่งเขานะคะ ดังนั้นนะหนึ่งถ้วยที่เขาเก็บไว้อะคือมีเจ้าของแล้ว ซึ่งก็คือคนที่เขานั่งเพ้อนั่งฝันแอบส่องเขาเรียกนะผ่านสื่ออยู่อ่ะเออ ก็คือคุณนั่นเองนะคะเครู้สึกว่าใช่นะฝั่งคุณน่าจะมีนะธาตุธาตุน้ำอะค่ะมีนกรกฎพิจิกอะไรเงี้ยว่าไปเนาะเออ ตัวคุณน่ะ เครู้สึกว่าเร็วๆนี้ นะคะ เร็วๆนี้หลังจากนี้อีกประมาณแบบหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนอะไรเงี้ย คุณจะเริ่ม แสดงออกแล้วว่า เฮ้ย คุณโสดจริงๆแล้วนะ ไม่ได้มีใครในใจ ไม่ได้มีคนคุยที่เป็นแบบคนคุยพิเศษ อ่า เริ่มแล้ว คุณจะเริ่ม คุณจะเริ่มเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน market อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาไปวางบนแบบ เขาเรียกนะ เอาตัวเองไปอยู่บนตลาดอีกครั้งหนึ่งว่า ฉันโสดนะจ๊ะ ฉัน available อะไรอย่างเงี้ย อ่า หลังจากนี้พอคุณไปแสดงออกแบบนี้ปุ๊บ เขา เขาจะไม่พลาดเรื่องราวของคุณแน่นอนนะคะ ไหนดูซิ <coughs> คุณจะมีคนเข้ามาคุยเยอะนะ หลังจากนี้นะคะ จะเสน่ห์แรงมาก แล้วก็จะมีคนเข้ามาจีบ เข้ามาคุย ทั้งคนอายุเท่ากัน อายุน้อยกว่า อายุมากกว่า เข้ามาเยอะหมดเลย ถามว่าเขายอมไหม ไม่ยอมค่ะ The Death ขึ้นมาแบบเนี้ย เขาจะเหมือนกับคนที่แบบ ปล่อยไม้ตายอ่ะ เออ ปล่อยไม้ตาย ปล่อยแบบท่าไม้ตายออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณกับเขาเหมือนเว้นช่วงไปแล้วไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่มีใคร take action เดี๋ยวคุณจะได้เห็น action แบบเต็ม เต็ม steam เต็มพลังแบบแสงสีเสียงมาจากเขาครบ The Death เนี่ย มาในรูปแบบที่ อะไรที่คุณเคยคิดไว้เกี่ยวกับเขาอะค่ะ มันจะเหมือนกับไม่เป็นไปตามนั้น มันจะเป็นอีกแบบ แล้วเป็นอีกแบบที่ดีกว่า เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่า เป็นอะไรที่คุณไม่คาดคิด ไม่คาดหวัง ไม่คาดฝันด้วย และเวลาคนเราไม่คาดหวังอะไรอะ เวลามันเกิดขึ้นนะมันจะเซอร์ไพรส์ มันจะประทับใจมาก แล้วมันก็จะเหมือนกับ ครบอะ แสงสีเสียงอย่างที่บอกนะคะ เครู้สึกว่าคุณจะ คุณจะมีความสุขมาก ในเชิงที่ ใจคุณจะฟูมาก ใครจะเข้ามาจีบมาคุยกับคุณไม่รู้แหละ เยอะไปหมดแหละ แต่คนเนี้ย จะโดดเด่นมาก แล้วก็จะชนะขาดลอย เลย นะคะ สำหรับบางคนนะ ให้บอกไว้ สำหรับบางคนนะ มันเป็น มันเป็น เอิ่ม make up sex นะคะ หรือการที่แบบ ไปทานข้าวนั่นนี่นั่นนี่ แล้วก็ตกกระไดพลอยโจรปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ย ได้มีค่ำคืนโรแมนติกด้วยกัน ดังนั้นมันเลยเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ ตัวเขาอาจจะไม่ได้พูดหรอกว่า คืออาจจะไม่ได้พูดทันทีเลยว่า เออ รักนะ เป็นแฟนกันนะ อะไรเงี้ย มันก็ไม่ขนาดนั้น แต่คุณจะเห็นได้ชัดแหละจากการกระทำนะคะ แล้วก็ไม่นานหลังจากนั้นน่ะ ทุกอย่างจะค่อยๆชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่เหมือนกับคำว่ารักจากปากเขาอะ มันไม่ใช่สไตล์เขาอะ มัน เขาไม่ใช่คนที่จะมานั่งแบบ I love you อะ ไม่ใช่นะคะ แล้วก็เครู้สึกว่าตัวคุณอะ คุณ คุณจะก้าวผ่าน stage หรือก้าวผ่านจุดที่ เขาต้อง เขาต้องมานั่งบอกความรู้สึก หรือเขาต้องมานั่งง้อคุณ ต้องมาบอกว่าที่ผ่านมาที่เขาเงียบมันเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ คือคุณจะก้าวข้ามผ่านไอ้จุดนั้นไปเลย ปัญหาเล็กๆที่เป็นเรื่องความรู้สึกอะ มันจะถูกเคลียร์แล้วก็ถูกจบไปในค่ำคืนนั้น หรือการไปกินข้าวด้วยกันวันนั้น หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะที่เกิดขึ้น ระหว่างคุณกับเขา เอ่อ มันจะเข้าใจกันอัตโนมัติ ทุกอย่างมันจะเป็นไปโดยแบบ ลื่นไหล แบบว่าคุณเองอะจะเข้าใจเขาโดยที่เขาไม่ต้องอธิบายเป็นคำพูด แล้วคุณก็ไม่ติดใจอะไรด้วย หมายความว่าคุณไม่ติดใจเรื่องอดีตอะ มันไม่มีอะไรต้องถามหรืออะไรอีก คือมัน มัน มัน โฟลว์ เป็นน้ำเลยอะค่ะ อืม เนี่ย มันคือแบบ คุณจะรู้สึกได้เลยว่า คือไพ่ The Star ขึ้นฝั่งคุณเนาะ แล้วก็ฝั่งเขาเนี่ยคือแบบ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่ช็อต The Date เมื่อกี้ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับ complete แล้วอะ คือ พูดไงดีให้เข้าใจ เอ่อ คุณรู้สึกว่า คุณ คุณจะรู้สึกได้เลยว่า คุณเป็นคนสำคัญของเขานะ สายตาเขาอะไม่เคยมองใครเลยนอกจากคุณ ต่อให้วันเนี้ยเขาไม่พูดว่าเขารักคุณน่ะ แต่เวลาคุณนั่งมองตาเขาอะ คุณจะเขินเลยแหละ คุณจะรู้สึกว่า หืม สายตานี่บอกรักตลอด ห้า วินาทีเลย อะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาชอบคุณมาก แล้วก็หลงคุณมาก แล้วก็ เอาจริงๆมีความรู้สึกให้คุณมากๆแบบเนี้ยมาตลอด แต่สร้างภาพแค่นั้นเอง แค่นั้นเลยนะคะ จนคุณรู้สึกว่าเขาเป็นลูกไก่ในกำมือคุณเลยนะ เอาจริง <laughs> แล้ว แล้วคุณจะมีความรู้สึกเหมือน ถ้าปกติคุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วอะ แต่เวลาคุณอยู่ต่อหน้าคนเนี้ย คุณจะรู้สึกเลยว่า คุณสวยขึ้น คุณหล่อขึ้น แล้วคุณก็รู้สึกเหมือนเป็นคนสำคัญ คุณรู้สึกว่า เออ คุณมีความสุขมาก เค้กบอกได้แค่นี้ เค้กบอก คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมาก คุณรู้สึกถูกเติมเต็ม และตัวเขาเองอะ เขาก็มีความสุขมากๆ เขารู้สึกว่า หัวใจเขาอะ หนึ่งถ้วยที่เขาแอบเก็บไว้มาตลอด วันเนี้ยมีโอกาสได้ยื่นให้คุณแล้วอะไรเงี้ย วันเนี้ยมีโอกาสได้แบบ ได้แสดงให้เห็น ได้ทำให้คุณรู้สึก เค้กขออนุญาตพูดนะคะ คือมัน มันค่อนข้างอีโรติกนิดนึง คือ มันเป็นเหมือนความรู้สึกเหมือนคนกอดกัน คนจูบกันอะไรเงี้ย คนแบบ คนแสดงความรักอะค่ะ เป็นรักโรแมนติกต่อกัน ดังนั้นความสุขมันก็เลยเหมือนกับเอ่อล้น ความ energy มันเอ่อล้นอะ ทุกอย่างมันเลย flow คำอธิบายไม่ต้อง เราเข้าใจกันประมาณนี้ มันมองตาแล้วแบบ อืม ความรักชนะทุกอย่าง ปัญหาที่ผ่านมาคือเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ มันก็จะลงเอยกันโดย โดยธรรมชาติอะค่ะ เขาถึงได้บอกไงว่าถ้าจังหวะมันใช่เวลามันใช่กับคนที่ที่เราเลือกอะ เลือกแล้วว่าเออเราให้เขาเป็นคนที่ใช่อะไรเงี้ยมันก็มันมันจะง่ายทุกอย่างมันจะง่ายเองมันจะไม่ซับซ้อนแล้วมันก็จะไม่ยากแล้วก็จะเต็มไปด้วยความความสุขอะไรเงี้ยค่ะความอิ่มเอมใจนั่นเองนะคะ โอเคประมาณนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะเอ่อวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ